โรงเรียนบ้านแม่อ้อนอก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต สอง ภายใต้นวัตกรรมการพัฒนาคุณภาพการศึกษา แม่อ้อนอกโมเดล สู่การขับเคลื่อนนวัตกรรม ซี อาร์ ทู เอ็กซ์ Model ที่เป็นรูปธรรม สามารถยกระดับมาตรฐานให้โรงเรียนบ้านแม่อ้อนอก เป็นโรงเรียนคุณภาพและห้องเรียนคุณภาพ ตามตัวชี้วัดดังต่อไปนี้ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ School Quality โรงเรียนบ้านแม่อ้อนอก มีการดำเนินการจัดสภาพแวดล้อมสวยงามที่เอื้อต่อการเรียนรู้ สถานที่ของโรงเรียนมีความสะอาด สถานที่ของโรงเรียนมีความเป็นระเบียบ สถานที่ของโรงเรียนมีภูมิทัศน์สวยงาม สถานที่พักผ่อนเพียงพอสำหรับนักเรียน สถานที่ส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียนสะดวกและปลอดภัย สถานศึกษามีระบบสนับสนุนเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของนักเรียน หนึ่ง โรงเรียนมีโครงการอาหารเช้านักเรียนอิ่มท้อง ปีที่สอง สอง โรงเรียนมอบทุนต่อเนื่องจนจบระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก จากมูลนิธิ จี ดี จี ประเทศอิตาลี สาม ทุนการศึกษาจากกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา กสศ สี่ ทุนการศึกษาจากหน่วยงานภาคเอกชน ห้า โรงเรียนมีโครงการเลี้ยงไก่ไข่อารมณ์ดี โรงเรียนบ้านแม่อ้อนอกใช้เทคโนโลยีในการบริหารจัดการทั้งระบบ โดยมีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการศึกษาครบทุกภารกิจอย่างเป็นระบบ ดังนี้ มีระบบจัดเก็บข้อมูล Big Data ตามโครงสร้างการบริหารงานของโรงเรียน มีระบบการกรอกข้อมูลตามโครงสร้างการบริหารงานของโรงเรียน มีระบบการบริหารจัดการเช็คสถิตินักเรียนด้วยระบบออนไลน์ มีระบบการรายงานการประชุม อบรม สัมมนา ศึกษาดูงานด้วยระบบออนไลน์ มีลิงก์รายงานผลการเลื่อนเงินเดือนของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาด้วยระบบออนไลน์ มีระบบการลาของครูและบุคลากรทางการศึกษาด้วยระบบออนไลน์ มีระบบการเผยแพร่กำหนดการปฏิบัติงานประจำภาคเรียนบนเว็บไซต์ของโรงเรียน มีระบบการเผยแพร่ผลงานทางวิชาการของครูและบุคลากรทางการศึกษาด้วยระบบออนไลน์ มีระบบการเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ดี เอ็ม ซี บนเว็บไซต์ของโรงเรียน มีระบบออมทรัพย์นักเรียนออนไลน์ มีระบบกรอกปพห้า ปพหก ออนไลน์ โรงเรียนมีอินเทอร์เน็ตเพื่อใช้ศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลข่าวสารทางวิชาการอื่นๆจากแหล่งข้อมูลต่างๆ โรงเรียนมีจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ Electronic Mail หรืออีเมล เพื่อใช้รับส่งข้อมูลข่าวสาร โรงเรียนมีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารประชาสัมพันธ์ของสถานศึกษาทางเว็บไซต์และสื่อออนไลน์ต่างๆ โรงเรียนใช้เทคโนโลยีในการส่งเสริมสนับสนุนการผลิตและการใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนใช้เทคโนโลยีในการขับเคลื่อนระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนในการให้คำปรึกษาและการขอทุนการศึกษาของนักเรียน ดังนี้ มีระบบเช็คชื่อนักเรียนของครูประจำชั้นออนไลน์ มีรายงานผลการเช็คสถิตินักเรียนของครูประจำชั้นกับโรงเรียน มีระบบการจัดเก็บข้อมูลและสารสนเทศนักเรียนที่ได้รับทุนการศึกษาทั้งหมดของโรงเรียน มีระบบกรอกข้อมูลเยี่ยมบ้านนักเรียนออนไลน์ มีระบบกรอกข้อมูลคัดกรองนักเรียนออนไลน์ มีระบบกรอกข้อมูล เอส ดี คิว นักเรียนออนไลน์ โรงเรียนมีสภาพทั่วไปสะอาดเป็นระบบ บริเวณโรงเรียน สนามเด็กเล่น หรือสถานที่พักผ่อนสำหรับนักเรียนมีความสะอาด ร่มรื่น ปลอดภัยพร้อมใช้งาน มีอาคารเรียน ห้องเรียนพร้อมอุปกรณ์ อาคารประกอบพอเพียงสำหรับนักเรียน ห้องผู้อำนวยการ ห้องปฏิบัติการ เป็นระเบียบเรียบร้อย มีห้องสุขานักเรียนและครู สะอาดปลอดภัย มีการกำจัดขยะมูลฝอยอย่างเป็นระบบ ปลอดภัย สอง ห้องเรียนคุณภาพระดับปฐมวัย Classroom Quality ระดับชั้นอนุบาล สาม ครูประจำชั้นมีการบริหารจัดการชั้นเรียนอย่างเป็นระบบ ห้องเรียนสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยและปลอดภัย จัดเอกสารสื่อการสอนเป็นระเบียบเรียบร้อย ห้องเรียนสะอาดและมีแสงสว่างเพียงพอ จัดโต๊ะเก้าอี้ของครูและนักเรียนเป็นระเบียบเรียบร้อย จัดบรรยากาศในห้องเรียนเอื้อต่อการเรียนรู้ มีมุมจัดประสบการณ์ในห้องเรียน สี่ถึงห้า มุม มีมุม ป้าย แสดงผลงานของเด็กที่เป็นปัจจุบัน มีสื่ออุปกรณ์อำนวยความสะดวกในการสืบค้นและศึกษาหาความรู้แก่เด็ก มีป้ายข้อตกลงและพื้นที่เพียงพอต่อการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย มีป้ายนิเทศให้ความรู้ที่ทันต่อเหตุการณ์และสอดคล้องกับหน่วยจัดประสบการณ์ มีวัสดุอุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวกประจำห้องเรียน มีนาฬิกาประจำห้องเรียน มีพัดลมหรืออุปกรณ์ระบายอากาศที่เพียงพอ มีสัญลักษณ์ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีอุปกรณ์ ไอ ซี ที ช่วยสนับสนุนการเรียนรู้ของเด็ก มีมุมส่งเสริมสุขนิสัย เช่น ที่วางแก้ว แปรงสีฟัน ผ้าเช็ดหน้า มีข้อมูลพื้นฐานที่จำเป็นของห้องเรียนและเด็ก มีข้อมูลรายบุคคลครบถ้วนทุกด้าน มีหลักฐานการวัดประเมินผลการเรียนรู้ของเด็กที่เป็นปัจจุบัน มีบันทึกการนิเทศ บันทึกเยี่ยมชั้นเรียน มีบันทึกเยี่ยมบ้านนักเรียน มีการใช้เทคโนโลยีในการทำเอกสารชั้นเรียน ครูประจำชั้นมีกระบวนการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ มีแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดตามหลักสูตร มีการวิเคราะห์หลักสูตรและจัดทำแผนการเรียนรู้ ออกแบบและจัดกิจกรรมประจำวันแบบบูรณาการ ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ตอบสนองความแตกต่างระหว่างบุคคลและส่งเสริมให้เด็กได้พัฒนาตามศักยภาพ มีการเก็บวิเคราะห์ข้อมูลเด็กเป็นรายบุคคลเพื่อวางแผนและออกแบบการจัดประสบการณ์ ออกแบบการจัดประสบการณ์เพื่อสนองต่อความแตกต่างระหว่างบุคคล ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลายและฝึกทักษะการคิดวิเคราะห์ จัดกิจกรรมประจำวันที่หลากหลายและตรงกับความสนใจของเด็ก เด็กมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมประจำวัน จัดกิจกรรมที่ฝึกให้เด็กเกิดทักษะการคิดวิเคราะห์ จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้เด็กฝึกปฏิบัติจริง ศึกษาหาความรู้ด้วยตนเอง มีการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแหล่งเรียนรู้มาบูรณาการในการจัดกิจกรรมประจำวัน ครูมีการใช้สื่อนวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ประกอบการจัดประสบการณ์อย่างเหมาะสม ครูมีการผลิตสื่อการเรียนรู้เพื่อใช้ประกอบในการจัดประสบการณ์ ครูใช้สื่อการเรียนรู้ที่หลากหลายและเหมาะสมกับกิจกรรมประจำวัน ครูออกแบบการจัดประสบการณ์ที่โดยให้เด็กได้ใช้เทคโนโลยีในการศึกษาหาความรู้และสร้างชิ้นงาน ครูมีนวัตกรรมเพื่อแก้ปัญหาการจัดประสบการณ์ในห้องเรียน มีแหล่งเรียนรู้ทั้งในและนอกโรงเรียนมาจัดประสบการณ์แก่เด็ก สาม ห้องเรียนคุณภาพระดับขั้นพื้นฐาน Classroom Quality ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ สภาพห้องเรียนสะอาดเป็นระบบ การจัดการห้องเรียนตกแต่งห้องเรียนสะอาดเรียบร้อยเป็นระบบ เอกสารธุรการ สื่อประกอบการสอนมีการเก็บเป็นหมวดหมู่ ระเบียงหน้าห้อง ด้านนอกหน้าต่างสะอาดปราศจากฝุ่นและขยะ มีการจัดโต๊ะ เก้าอี้ เป็นระเบียบเหมาะต่อการเรียนการสอน มีการเก็บวัสดุอุปกรณ์สื่อการสอนเป็นระเบียบ มีสื่ออุปกรณ์เทคโนโลยีที่ทันสมัย มีสื่อเทคโนโลยีที่ช่วยในการจัดการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพ มีการส่งเสริมสนับสนุนการใช้เทคโนโลยีในการผลิตและใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีสื่อประเภทวัสดุอุปกรณ์ ไอ ซี ที เหมาะสำหรับการเรียนการสอน มีบอร์ดแสดงผลงานนักเรียนจัดแสดงผลงานเป็นประจำเป็นปัจจุบัน นักเรียนสามารถใช้สื่อหรือเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการเรียนรู้ บรรยากาศเอื้อต่อการเรียนรู้ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้อย่างหลากหลาย มีสื่อวัสดุอุปกรณ์พอเพียงเหมาะสมกับการเรียนการสอน ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ เอกสาร การวัดผลและการประเมินผลที่ถูกต้อง นักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีแหล่งหรือมุมที่ส่งเสริมการเรียนรู้ ผลการดำเนินการดังกล่าว จึงส่งผลให้โรงเรียนบ้านแม่อ้อนอกมีผลงานเป็นเชิงประจักษ์จนเป็นที่ยอมรับต่อสาธารณชน ดังต่อไปนี้ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า และ หก ผ่านการประเมินทักษะทางด้านภาษาจีนเบื้องต้นจากสถาบันเทียนฉายบ้านภาษา นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก เข้าร่วมโครงการโรงเรียนรักษาศีลห้า ครอบครัวอบอุ่น จนเป็นผลสำเร็จจากโครงการรักษาศีลห้า นักเรียนได้รับรางวัลชมเชย โครงการตอบปัญหาธรรมะก้าวหน้าครั้งที่ สามสิบแปด ระดับจังหวัด จากชมรมพุทธศาสตร์สากล นักเรียนได้รับรางวัลการประกวดวาดภาพในหัวข้อ การป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันและไฟป่า และหัวข้อการลดอุบัติเหตุและความปลอดภัยทางถนน ระดับชมเชย จากสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงราย ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคน เข้าร่วมโครงการโรงเรียนรักษาศีลห้า ครอบครัวอบอุ่น จนเป็นผลสำเร็จจากโครงการรักษาศีลห้า ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับรางวัลผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น จากสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุข จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ คุรุชน คนคุณธรรมประเภทครู ระดับคุณภาพดีเยี่ยม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสอง ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับรางวัลครูผู้รับผิดชอบการจัดกิจกรรม ตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในโรงเรียน ระดับดีเด่น จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสอง ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับรางวัลเป็นผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่น ระดับดี จากผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ครูได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติเนื่องในวันครู ประเภทกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ระดับดีมาก จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต สอง ครูและบุคลากรทางการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง ได้การเชิดชูเกียรติเป็นห้องเรียนคุณภาพตามนโยบายจุดเน้น ซี อาร์ คิว เอท Model จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต สอง โรงเรียนได้รับคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาพอเพียงจากกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนได้รับผ่านการประเมินรับตราพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย รุ่นที่ เก้า จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนเข้าร่วมโครงการโรงเรียนรักษาศีลห้า ครอบครัวอบอุ่น จนเป็นผลสำเร็จจากโครงการหมู่บ้านและโรงเรียนรักษาศีลห้า โรงเรียนได้รับคัดเลือก โรงเรียนที่มีผลการดำเนินงานขับเคลื่อนกิจกรรมโรงเรียนสุจริตดีเด่นเป็นที่ประจักษ์ ภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โรงเรียนสุจริต จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต สอง โรงเรียนได้รับรางวัล โรงเรียนที่มีผลการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมของชาติ โครงการโรงเรียนคุณธรรม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานระดับคุณภาพ สอง ดาว จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต สอง โรงเรียนได้รับรางวัล โรงเรียนที่มีคะแนนเฉลี่ยรวมการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ National Test หรือ เอ็น ที วิชาคณิตศาสตร์สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ ระดับคุณภาพยอดเยี่ยม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต สอง โรงเรียนได้รับรางวัล โรงเรียนที่มีคะแนนเฉลี่ยรวมการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ National Test หรือ เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ ระดับคุณภาพดีมาก จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต สอง โรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาที่มีผลการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษาตามระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาระดับยอดเยี่ยม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต สอง โรงเรียนได้รับรางวัล โรงเรียนที่มีผลการจัดกิจกรรมตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในโรงเรียนระดับดีเด่น จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต สอง โรงเรียนได้รับรางวัล เป็นสถานศึกษาต้นแบบปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา จากผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย